You're listening to FINNOMENA Podcast.
สวัสดีครับ ผมการสุรการกับรายการ Common Green รายการใหม่จาก FINNOMENA ที่จะขอพาคุณผู้ฟังไปลัดเลาะเรื่องราวของธุรกิจที่จะพลิกอนาคต ด้วยโมเดลทางธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เทรนด์ธุรกิจเพื่อสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไร ผมขออาสาพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกเรื่องราวเหล่านั้นกันครับ สวัสดีครับ ผมการสุรการกับรายการ Common Green สำหรับ อี พี ที่สองในวันนี้นะครับ ผมขอพาคุณผู้ฟังข้ามฟากจากขยะพลาสติกทางทะเลใน อี พี ที่แล้วที่เราพูดถึง Adidas นะครับ มาสู่ธุรกิจที่จัดการของเสียอีกหนึ่งชนิดที่เราพบเห็นได้ทั่วไป นั่นก็คือเศษกระดาษหรือกระดาษที่ถูกทิ้ง อ่า เป็นของเสียครับ ก่อนที่ผมจะพาไปเจาะลึกรายละเอียด อ่า อยากชวนคุณ คุณผู้ฟังมาเดากันเล่นๆครับว่าคนที่จะมีเงินเป็นแสนล้านบาทได้นี่ต้องทำอาชีพอะไรกันบ้าง ผมก็ลองไปค้นข้อมูลเล่นๆนะครับบน Google ว่า เอ้ย ในประเทศไทยเนี่ยคนที่จะมีเงินเป็นแสนล้านบาท เขาทำธุรกิจอะไรกันบ้างนะครับ ก็พบว่ามีตั้งแต่ธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจโรงแรม ไปจนถึง อ่า ธุรกิจพลังงานนะครับ แต่คุณผู้ฟังทราบหรือไม่ครับว่าในประเทศจีนมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่ครอบครองทรัพย์สินหลักแสนล้านบาท จากการทำธุรกิจรีไซเคิลกระดาษมาเป็นกล่องกระดาษและบรรจุภัณฑ์สำหรับใส่สินค้าทั่วไปครับ วันนี้ผมเลยจะขอพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับคุณจางหยินนะครับ เธอเป็นเศรษฐีแสนล้านผู้ได้รับฉายาจากสื่อทั้งในและนอกประเทศจีนว่าราชินีแห่งขยะครับ คุณจางหยิน เธอเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Nine Dragon Paper Holding ครับ บริษัทที่เกิดและเติบโตจากการนำเศษกระดาษมารีไซเคิลเป็นบรรจุภัณฑ์และส่งขายทั่วโลก เรื่องราวของเธอและบริษัทจะเป็นอย่างไร อี พี อี พี นี้จะขอพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกกันครับ คุณจางหยิน เธอเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Nine Dragon Paper Holding บริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ด้วยมูลค่าบริษัทณปัจจุบันสูงกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทครับ โดยใน Nine Dragon Paper เป็นบริษัทที่นำเศษกระดาษมารีไซเคิลเป็น cardboard นะครับ ถามว่า cardboard คืออะไร cardboard มันคือกระดาษแข็งครับ ที่นำมาเป็น อ่า นำมาประกอบเป็นกระดาษสำหรับใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ใส่ของเล่น หรือใส่สินค้าอื่นๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันคือเหมือนเป็นหีบห่อบรรจุภัณฑ์ที่เอาไว้ใส่ใส่ อ่า สินค้าอื่นอีก อีกทีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ Nine Dragon Paper ถือเป็นบริษัทกระดาษที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนเลยครับ สำหรับคุณจางหยินเองจากการจัดอันดับในปี สองพันสิบแปด เธอเป็นผู้หญิงที่รวยที่สุดอันดับสี่ของประเทศจีน ด้วยทรัพย์สินกว่า สามจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งแสน บาทครับคุณผู้ฟัง มาถึงตรงนี้ผมแน่ใจว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านคงเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงมีแนวคิดก่อตั้งบริษัทรีไซเคิลกระดาษ และทำไมธุรกิจที่ดูพื้นๆอย่างบริษัทรีไซเคิลกระดาษถึงมีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ จุดเริ่มต้นของเรื่องนะครับคุณผู้ฟังเกิดขึ้นหลังจากที่เธอได้เริ่มทำงานเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทผลิตกระดาษแห่งหนึ่งในเมืองเซินเจิ้นครับ โดยในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เซินเจิ้นถือเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของจีน และถือเป็นศูนย์กลางการส่งออกสินค้าแห่งหนึ่งของจีนด้วยครับ ที่เมืองเซินเจิ้นและด้วยบริษัทที่เธอทำงานนั่นเองครับคุณผู้ฟังทำให้เธอเริ่มเห็นโอกาสในการรีไซเคิลกระดาษมาเป็นบรรจุภัณฑ์เพื่อส่งออกครับ หลังจากทำงานเป็นพนักงานบัญชีอยู่สักพัก ในปีคศหนึ่งเก้าแปดห้า คุณจางหยินเองก็ได้เริ่มหันมาเปิดธุรกิจค้าเศษกระดาษที่ฮ่องกงเอง ด้วยเงินเก็บเพียงแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นครับคุณผู้ฟัง ด้วยภาวะเศรษฐกิจประเทศจีนณขณะนั้น ที่ไม่ว่าสินค้าใดๆนะครับ คุณผู้ฟังก็ต่างต้องการบรรจุภัณฑ์ลังกระดาษ ทำให้เศษกระดาษเนี่ยครับ ซึ่งมันจะนำไปรีไซเคิลเป็นลังกระดาษอีกทีเนี่ยได้รับความนิยม ในขณะนั้นแล้วก็เป็นที่ต้องการ เป็นที่ต้องการอย่างสูงนะครับ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ประเทศจีนกำลังอยู่ในภาวะขาดแคลนกระดาษอย่างอย่างรุนแรงครับ แล้วก็ไม่มีต้นไม้เหลือพอให้ตัดมาทำกระดาษอีกแล้วครับ คุณจางหยินเองก็เลยย้ายธุรกิจของตัวเองไปอยู่ที่ลอสแอนเจลิสในปีคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ แล้วก็ก่อตั้งบริษัทใหม่ที่ชื่อว่าอเมริกาชุงนามครับ อ่าเป็นอ่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ก่อตั้งร่วมกับสามีแล้วก็น้องชายนะครับ โดยโมเดลธุรกิจของเธอนั้นเรียบง่ายมากเลยครับคุณผู้ฟัง เธอกับสามีจะตระเวนไปยังอ่าแหล่งของเสียหรือแหล่งที่มีกระดาษที่ถูกใช้แล้วในแคลิฟอร์เนียครับ เพื่อขอซื้อเศษกระดาษ เธอจะซื้อเศษกระดาษที่ใช้แล้วในละแวกอ่าแคลิฟอร์เนียด้วยราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยเหรียญต่อตันนะครับ ซึ่งถ้าผลิตกระดาษใหม่จากต้นไม้เนี่ยอาจมีต้นทุนสูงถึงห้าร้อยเหรียญสหรัฐในขณะนั้นเลยครับ เมื่อเธอตระเวนซื้อเศษกระดาษแล้วครับ ก็จะดำเนินการซื้อพื้นที่ตู้คอนเทนเนอร์นะครับอ่าอยากเล่าเป็น background คร่าวๆอ่าเป็น background คร่าวๆให้คุณผู้ฟังครับว่าในขณะนั้นเนี่ยอ่าเมื่อเมื่อจีนมีการส่งออกสินค้าที่ที่ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยอ่าสมมติส่งออกไปไปที่อเมริกาใช่ไหมครับอ่าในขากลับเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์มันจะว่างครับเพราะว่ามันไม่มีสินค้าจากอเมริกาส่งมามาที่จีน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจางหยินเองเขาก็เลยขอซื้ออ่าพื้นที่ตู้คอนเทนเนอร์ที่มันโล่งๆครับเอาเศษกระดาษใส่เข้าไปให้เต็มนะครับแล้วก็ส่งกลับมามาขายที่จีนนะครับก็ในปีสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยบริษัทอเมริกาชุงนามของเธอเนี่ยครับสามารถอ่าเป็นบริษัทที่ส่งออกกระดาษอันดับหนึ่งของสหรัฐเลยทีเดียวนะครับด้วยด้วยโมเดลง่ายๆมากก็คือว่าไปตระเวนหาซื้อเศษกระดาษในในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เอามาใส่ในตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งกลับมาขายเป็นเศษกระดาษในจีนซึ่งตอนนั้นกำลังขาดแคลนครับ ก็การดำเนินธุรกิจของเธอยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ฟังเพราะหลังจากที่เธอดำเนินธุรกิจอ่าส่งเศษกระดาษกลับมาขายที่จีนแล้วตัวคุณจางหยินเองครับก็กลับมาที่ฮ่องกงในปีคศหนึ่งเก้าเก้าห้าครับ กลับมาทำไมกลับมาเพื่อก่อตั้งบริษัท Nine Dragon Paper ร่วมกับร่วมกับสามีแล้วก็น้องชายเช่นเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อ การก่อตั้ง Nine Dragon เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่แบบว่าการค้าเศษกระดาษแล้วแต่ว่าเธอต้องการเอาไอ้เศษกระดาษที่ส่งมาจากอเมริกาเนี่ยกลับมาที่จีนเนี่ยเอามาเอามารีไซเคิลให้เป็นลังกระดาษเป็นบรรจุภัณฑ์เพื่อใส่สินค้านะครับผมลองไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมมาให้คุณผู้ฟังนะครับว่าปกติแล้วการจะรีไซเคิลกระดาษเป็นกระดาษแข็งหรือกระดาษทั่วไปนะครับจะต้องใช้น้ำกี่ลิตรจากข้อมูลบนเว็บไซต์ Recycle Paper ยู เค นะครับระบุว่าปกติแล้วกระบวนการรีไซเคิลกระดาษนะครับจะใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ลิตรนะครับต่อกระดาษหนึ่งตันเมื่อได้ข้อมูลมาแบบนี้ครับ คุณผู้ฟังคงสงสัยแบบเดียวที่กับที่ผมสงสัยว่า เอ๊ะแล้วถ้ามันใช้น้ำเยอะขนาดเนี้ยไม่ว่ามันจะไม่เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรน้ำหรอครับซึ่งจริงๆแล้วคุณจางหยินเองเขาก็ตระหนักถึงปัญหาเรื่องการใช้น้ำที่เยอะขนาดนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอ่าพอบริษัทเริ่มมีกำไรจากการรีไซเคิลกระดาษหรือว่าค้าเศษกระดาษนะครับเขาก็จะเอางบอ่าประมาณส่วนส่วนหนึ่งซึ่งจริงๆก็เป็นส่วนมากเอามาทุ่มทุนในการทำ อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าอ่า Research and Development นะครับเพื่อพัฒนาเทคนิคการแปรรูปกระดาษที่ใช้น้ำน้อยกว่าเดิมมากทำให้ลดลดปริมาณการใช้น้ำลงได้มากนอกจากนี้นะครับเวลาบริษัท Nine Dragon ไปตั้งโรงงานที่ไหนครับก็มักจะไปตั้งอยู่กับใกล้แหล่งน้ำใกล้แม่น้ำนะครับหรือว่าไปตั้งอยู่ในเมืองที่ว่าเมืองนั้นไม่ขาดแคลนน้ำนะครับทำทำให้การรีไซเคิลกระดาษเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดวิกฤตขาดแคลนน้ำขึ้นในแต่ละเมืองที่ไปตั้งนะครับก็จากในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่เริ่มก่อตั้ง Nine Dragon นะครับก็พอถึงปี สองพันหก บริษัทก็ได้ ไอ พี โอ นะครับก็คือว่ายื่น ไอ พี โอ เข้าตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงด้วยมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทณขณะนั้นนะครับก็จากปี สองพันหก จนถึงปัจจุบัน Nine Dragon ก็ถือเป็นบริษัทผลิตกระดาษแข็งลังกระดาษแล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับด้วยมูลค่าบริษัทกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทโดยบริษัทได้ส่งบรรจุภัณฑ์บริษัทใหญ่ๆที่ใช้บริการของ Nine Dragon ก็เช่น Nike Coca-Cola Sony หรือว่า ที ซี แอล เป็นต้นนะครับก่อนที่จะจบ อี พี นี้นะครับก็ผมได้มีโอกาสเข้าไปดูเว็บไซต์ของ Nine Dragon Paper มาครับก็ ในในเว็บไซต์เนี่ยผมมันจะมีวิสัยทัศน์ที่ที่เขาระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนก็คือว่าบริษัทเนี่ยมีเป้าหมายที่จะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรีไซเคิลกระดาษ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็บริษัทจะใช้แต่เศษกระดาษหรือกระดาษที่ใช้แล้วเพื่อนำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์เท่านั้นด้วยโมเดลธุรกิจรีไซเคิลกระดาษพื้นๆนะครับอย่างที่ Nine Dragon ทำเนี่ยครับก็ อากาศได้ว่าเป็นการดำเนินธุรกิจแบบ win-win ครับคุณผู้ฟังเพราะว่านอกจากลูกค้าเองเนี่ยจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วครับบริษัทเองก็ ก็มีรายได้จากผลิตภัณฑ์เหล่านั้นโดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยครับก็สุดท้ายครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของคุณจางหยินผู้ก่อตั้งบริษัท Nine Dragon Paper และร่ำรวยระดับแสนล้านบาทจากธุรกิจที่หลายคนอาจมองข้ามอย่างการรีไซเคิลกระดาษอาจเป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาได้ครับคุณผู้ฟังว่าจริงๆแล้วธุรกิจที่ทำเงินได้เป็นแสนล้านบาทหรือว่าล้านล้านบาทก็สามารถเป็นธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ครับก็ผมหวังว่า อี พี นี้จะทำให้คุณผู้ฟังเห็น การดำเนินธุรกิจที่มันหลากหลายแล้วก็หลากหลายแง่มุมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับธุรกิจเพื่อสิ่งแวดล้อมสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ที่สุดของแหล่งความรู้สู่แพลตฟอร์ม และการให้คำปรึกษาด้านการลงทุน กับ FINNOMENA ที่เดียวที่ให้ประสบการณ์การลงทุนที่ครอบคลุมมากที่สุด สู่การปลดล็อกศักยภาพการลงทุนที่ปลอดภัยเท่ากับธนาคาร มีความเป็นกลางในการเลือกกองทุนรวม และการให้คำปรึกษา เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักลงทุน เผยศักยภาพการลงทุนได้แล้ววันนี้ที่ finnomena dot com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้ทั้ง iOS และ Android FINNOMENA Unlock Your Investment Potential.